สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธมหายานที่เกี่ยวกับเทพเจ้าจีนนะครับ หัวข้อนี้เขาทำตาม request ขึ้นมา เนื่องจากว่ามีคนถามนะครับว่าความแตกต่างระหว่างพระสังกัจจายน์กับพระศรีอริยเมตไตรต่างกันอย่างไรบ้าง ทำไมพระพุทธรูปถึงอ้วนทั้งคู่ แล้วก็มักพบมากในจีนนะครับ วัดไทยที่เป็นพุทธเถรวาทก็สามารถพบพระสังกัจจายน์ได้บ่อย ก็จะเป็นพระที่มีรูปร่างอ้วนลงพุงคนไทยก็จะเรียกว่าพระสังกัจจายน์ แต่หากไปเที่ยววัดจีนก็เจออีกรูปทรงหนึ่งนะครับ มักจะเป็นหลวงจีนอารมณ์ดี มีศีรษะโล้น แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างนะ บางทีก็จะถือเงินบ้าง ถือถุงย่ามบ้าง ก็จะมีเด็กห้อมล้อม ก็แล้วแต่ว่าจะสร้างกันยังไงนะครับ สำหรับหลวงจีนอ้วนท่านนี้ก็พบได้เยอะที่สุด เป็นวัตถุมงคลที่เป็นลักษณะวางตามฮวงจุ้ย เช่นอาจจะขี่เตาอยู่หรือว่าถือถุงเงินนะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แท้จริงแล้วท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าคนไทยมักจะสับสนว่าสององค์นี้ก็คือพระสังกัจจายน์ ซึ่งพระสังกัจจายน์เป็นชื่อของพระอรหันต์ในพุทธเถรวาทมีนามว่าพระกัจจายนะ อีกองค์หนึ่งก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะขอเรียกสั้นๆว่าพระเมตไตรแล้วกันนะครับ บางทีก็เรียกว่าหลวงพ่อโต เป็นหลวงจีนอ้วนที่พบได้บ่อยที่สุดข้างหน้าวัดจีน มักจะพบก่อนเข้าถึงเทพไท่สวยแล้วก็เท้าจตุโลกบาลเช่น วัดเล่งเนยยี่หรือวัดโพแมนในกรุงเทพมักจะเจอพระเมตไตรอยู่ข้างหน้าเสมอครับท่านนี้ก็เป็นโพธิสัตว์ที่เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นับเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าก็คือองค์สุดท้ายของภัทรกัปนะครับ ก็จะเกิดในยุคที่ศรีวิไลที่สุด ในขณะที่พระพุทธเจ้าโคดมเกิดในกลียุคที่มนุษย์อายุสั้นที่สุดก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีครับ เอาละครับ เมื่อมาถึงพระอ้วนสององค์เนี่ยก็จะแยกยังไงดีนับที่จริงก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสำหรับพระสังกัจจายน์ที่เรียกกันชินปากแท้จริงแล้วคือพระกัจจายนะ ในสมัยพุทธกาลแล้วถ้าใครฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็จะมาถามพระมหากัจจายนะอีกรอบเพราะว่าตะกี้ฟังไม่เข้าใจ พระมหากัจจายนะก็จะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ พระพุทธองค์จึงสรรเสริญให้ท่านเป็นเลิศทางการขยายความธรรม แต่ที่คนไทยเรียกว่าพระสังกัจจายน์ก็เพราะว่าฝั่งธนเนี่ยมีวัดชื่อหนึ่งนะครับชื่อว่าวัดสังกระจาย และก็มีรูปหล่อพระกัจจายนะที่เป็นทรงอ้วนอยู่แล้วก็ติดทองเต็มตัว ก็เลยเรียกจากชื่อวัดพระสังกระจายมาเป็นพระสังกัจจายน์ในที่สุดครับ โดยรูปร่างของพระกัจจายนะก็จะเป็นรูปทรงของพระที่มีผมหลงเหลืออยู่นิดๆให้รู้ว่าเป็นพระอรหันต์ที่สวมจีวรคล้ายๆพระไทยดูจากรูปนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าต่างจากพระศรีอริยเมตไตรอย่างชัดเจน ในขณะที่พระเมตไตรจะมีศีรษะโล้นและไม่เห็นผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับว่าทำไมถึงอ้วน เป็นว่าเคลียร์ไปแล้วนะครับว่าองค์ไหนคือพระสังกัจจายน์องค์ไหนคือพระเมตไตรสรุปว่าก็คือดูที่ทรงผมนั่นเองครับ และสลับประวัติของสองท่านก็มีที่มาที่ไปดังนี้ครับสำหรับพระกัจจายนะก็เป็นภิกษุอรหันต์ที่รูปร่างงามคล้ายๆพระพุทธองค์นับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ในวัยเด็กเนี่ยท่านมีชื่อว่ากัญจนะเกิดมาในเมืองอุเชนี พ่อของท่านก็เป็นปุโรหิตของพระราชา เด็กคนนี้ก็มีรูปร่างที่งดงามมากแล้วก็เฉลียวฉลาดนะครับ รูปร่างหล่อเหลา แล้วก็เรียนจบคัมภีร์พราหมณ์ไตรเพทก็ตามสเต็ปของผู้มีบุญละครับ ก็ได้รับการขนานนามว่ากัจจนะ ถ้าเรียกตามตระกูลก็จะมีชื่อว่ากัจจายนะ ต่อมาเนี่ยท่านก็เป็นอมาตย์ต่อจากพ่อนะครับเป็นที่ปรึกษาพระราชา พระกัจจายนะรับราชการในพระเจ้าจันทปัจโชตจนเวลาหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จมายังเมืองอุเชนี พระกัจจายนะก็เข้าเฝ้าพร้อมพราหมณ์เจ็ดคน เมื่อได้ฟังธรรมแล้วท่านก็บรรลุอรหันต์เลยอย่างรวดเร็ว ท่านจึงขอบวชทันที พระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้นับแต่นั้นเป็นต้นมา และได้ชื่อว่าพระมหากัจจายนะ พระกัจจายนะมีเรื่องราวอันน่ายกย่องหลายเรื่อง ซึ่งในที่นี้ผมจะขอเล่าถึงเรื่องสำคัญเท่านั้นนะครับ มาวันหนึ่งพระกัจจายนะปรารถนาจะไปโปรดชาวอุเชนี และพระเจ้าจันทปัจโชตจนทำให้ชาวเมืองเนี่ยเลื่อมใสในพุทธศาสนาจำนวนมาก และมเหสีของพระราชาก็สร้างวิหารให้นามว่ากัญจนราชอุทยาน นอกจากนี้พระกัจจายนะสามารถจำแนกธรรมโดยละเอียดได้ เช่น เรื่องธรรมมันไม่เหมาะสมครับพระพุทธองค์ก็สรรเสริญว่าท่านเนี่ยเป็นเลิศทางด้านการขยายความ เช่นธรรมข้อหนึ่งที่โดดเด่นก็คือวรรณะทั้งสี่ไม่แตกต่างกัน สามารถบรรลุธรรมได้หมด ไม่ว่าจะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรนะครับ สรุปแบบภาษาบ้านๆก็คือดีชั่วอยู่ที่การกระทำ ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะวรรณะหรือผิวสีแต่อย่างใดครับ และก็ทำให้พระเจ้ามาธุรราชรับพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เนื่องจากว่าพระกัจจายนะมีรูปร่างงามมากก็มีเศรษฐีคนหนึ่งนะครับที่มีรูปแล้วรู้สึกหวั่นไหว ก็เลยพูดเล่นว่าน่าจะได้มาเป็นเมีย ด้วยวิบากกรรมที่มีความคิดวิปริตอยากได้พระมาทำเมียก็เลยแปลงเพศในทันทีทำให้ลูกเศรษฐีคนนี้ไม่สามารถกลับเพศได้ ก็ไปอยู่กินกับผู้ชายครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนางก็มาขอขมากับพระกัจจายนะที่ได้ล่วงเกินไปทำให้เขากลับมาเป็นผู้ชายอีกครั้ง และแน่นอนนะครับว่าพระกัจจายนะคงไม่ได้ถือโทษอะไรอยู่แล้วแต่ก็ทำเอาผัวของลูกเศรษฐีเนี่ยตะลึงไปหมดว่าเมียข้าเป็นผู้ชายนะบุตรของเศรษฐีคนนี้กลับไปก็มีแต่คนรังเกียจไม่สามารถไปดำรงชีวิตตามปกติได้ จึงต้องมาขอบวชกับพระมหากัจจายนะนั่นเอง และด้วยเหตุที่ว่ามีคนทักพระกัจจายนะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ จึงอธิษฐานแปลงรูปกายให้มีรูปร่างอ้วน จึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงสร้างพระสังกัจจายให้มีรูปร่างอ้วน บางที่ก็มีรูให้หยอดเงินเหมือนกระปุกออมสินซะงั้น เหตุที่พระสังกัจจายเกี่ยวกับโชคลาภความร่ำรวยนั่นก็เพราะว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าและสาวกเดินทางไปยังถิ่นทุรกันดาร พระพุทธองค์จึงคิดว่าน่าจะให้พระศิวลีไปด้วย แต่ในที่นั้นพระศิวลีไม่ได้มาด้วย ท่านก็เรียกหาพระกัจจายนะแทน พระกัจจายนะอยากรู้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงเลือกตน ก็เลยปิดตาและส่องอดีต และก็พบว่าเคยเป็นหมอที่รักษาคนป่วยโดยไม่คิดค่าตอบแทน ด้วยผลบุญนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีลาภมากใกล้เคียงกับพระศิวลีและด้วยเหตุนี้เองครับก็เลยเกี่ยวกับโชคลาภ เมื่อท่านอยู่ในคณะเดินทางก็ทำให้คะแนนกิวด้านโชคลาภสูงขึ้น เทวดาก็นำอาหารทิพย์มาถวายพร้อมกับภิกษุทั้งห้าร้อยรูป ทำให้พระสงฆ์ห้าร้อยรูปมีอาหารฉันได้โดยไม่เดือดร้อน และนี่คือที่มาของพระสังกัจจายปางปิดตานั่นเองครับว่าทำไมถึงเกี่ยวกับโชคลาภ พระมหากัจจายนะนั้นสั่งสอนธรรมโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพานอย่างสงบนั่นเองครับประวัติของพระสังกัจจายก็จบลงเพียงเท่านี้ ต่อมาก็คือเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรของจีนที่มีรูปร่างอ้วน คนไทยก็มักจะเหมารวมกันว่าพระสังกัจจายนะครับ แต่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่นะครับ พระเมตไตรเนี่ยก็เป็นภาษาสันสกฤต บาลีก็เรียกว่าพระเมตเตยะก็มาจากคำว่าเมตตา ชื่อจีนเนี่ยก็ชื่อว่าหมีลั่วโฝหรือว่าหมีเล่ยฝอ มักจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส จึงมีชื่อเล่นอีกชื่อว่าพระเซี่ยวโฝแปลว่าพระยิ้มนั่นเองครับฝรั่งก็จะเรียกว่า Smiling Buddha สำหรับพระศรีอริยเมตไตรแล้ว ในพระไตรปิฎกของเถรวาทก็ระบุว่าจะเกิดขึ้นมาในยุคที่มนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี ซึ่งไม่น่าจะใช่เอิร์ธเราแน่นอนนะครับ เพราะโลกของเราก็คงโดนพระอาทิตย์กลืนไปหมด และก็แตกดับไปหลายต่อหลายครั้งกว่าจะถึงยุคนั้นนะครับในยุคที่พระศรีอารีมาเกิดเนี่ยจะเป็นยุคที่ศีลธรรมสมบูรณ์มาก ก็จะเทียบได้กับสัตยยุคของฮินดูนะเหตุการณ์ก็จะวนลูปอีกครั้ง ยุคที่มนุษย์มีใจสูงมาก ทรัพยากรก็เต็มเปี่ยมล้น มีต้นกัลปพฤกษ์ที่สามารถ generate อะไรก็ได้เหมือนกระเป๋าโดเรมอนนะน่าจะเป็นยุคที่มนุษย์มีผ้าปูโต๊ะขออาหารได้ไม่อั้นนั่นเองครับ นอกจากนี้จะมีพระเจ้าจักรพรรดิที่กำเนิดมานามว่าพระมหาปนาทะ และจะได้ฟังธรรมจากพระศรีอริยเมตไตรและก็จะขอบวชในยุคนั้นเอง ในปัจจุบันแล้วชาวพุทธก็เชื่อว่าพระเมตไตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งสวรรค์ชั้นนี้เป็นที่ประทับของพระโพธิสัตว์นั่นเอง สำหรับของจีนแล้วพระเมตไตรก็จะนามว่าหมีเล่อจิ้งถูชาวพุทธที่กลัวบรรลุธรรมเองไม่ได้ก็จะอธิษฐานให้ได้ฟังธรรมกับพระเมตไตรที่ดุสิตพุทธเกษตรเช่นกันครับ ก่อนที่จะเสื่อมลงในเวลาต่อมา และถามว่าทำไมพระเมตไตรเกี่ยวความร่ำรวยได้ แล้วก็ยังมีรูปร่างอ้วนด้วย รวมถึงศิลปะไทยก็จะเป็นพระทรงเครื่องกษัตริย์ แสดงให้เห็นว่าทรงยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ยังไม่ได้ตรัสรู้ในยุคนี้ครับ แท้ที่จริงแล้วเรื่องราวก็มีที่มาที่ไปอยู่นะครับ เรื่องราวของชาวจีนเล่าว่าการละครั้งหนึ่งมีหลวงจีนนามว่าพระปู้ใต้ เป็นหลวงจีนของพุทธมหายานรูปหนึ่ง มีนิสัยรักเด็กมากๆ และก็ไม่ถือตัว สวมจีวรขาดขาด เมื่อมรณภาพแล้วก็คือแสงสีม่วงไปทางทิศตะวันตก ชาวบ้านก็เชื่อว่าพระปู้ใต้องค์นี้เป็นนิรมานกาย หรือกายเนื้อของพระศรีอริยเมตไตรลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์นั่นเอง ดังนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าพระเมตไตรศิลปะจีนเนี่ยสร้างมาจากหลวงจีนที่มีการนับถืออยู่แล้วในท้องถิ่น ก็เลยเอาไปโยงว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรลงมาเกิดเป็นกายมนุษย์ครับและสาเหตุที่รูปร่างอ้วนเนี่ยก็เพราะว่าคนจีนถือว่าอ้วนคือความสมบูรณ์ครับ เช่นเดียวกับพระกุเวนที่มีรูปร่างอ้วนนะอาเซียร่ำรวยร่ำรวยนะพระเมตไตรแบบจีนก็เลยยิ่งอ้วนยิ่งดีแบบแปะยิ้ม <laughs> ก็จะได้อุดมสมบูรณ์แล้วเอาโชคลาภเข้ามาครับ นอกจากนี้พระปู้ใต้ก็ยังเป็นหนึ่งในคณะเจ็ดเทพแห่งความสุขของญี่ปุ่นอีกด้วย สามารถเข้าไปฟังได้เรื่องเจ็ดเทพแห่งความสุขของญี่ปุ่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ผมขอเล่าเรื่องสุดท้ายที่มาจากไซอิ๋วเรื่องพระเมตไตรสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เรื่องราวในไซอิ๋วนั้นมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งหงอคงเผชิญหน้ากับปีศาจมีนามว่าอึ้งไบไต้อ๋องลงมาตั้งสำนักในวัดแล้วก็แปลงเป็นพระยูไลเพื่อหลอกชาวเมือง ซึ่งตาม step นะครับพระถังซัมจั๋งก็ซื่อจนเซ่อตามท้องเรื่อง เข้าไปคารวะพระยูไลตัวปลอม แต่หงอคงก็เป็นนิวไทยนะครับ รู้ทันทีว่านี่คือปีศาจแปลงกายมาก็เลยคิดจะโจมตีพระยูไลปลอม แน่นอนว่าก็โดนพระถังซัมจั๋งเอ็ดเอาอีกหงอคงทำไมเจ้าหยาบคายเช่นนี้เสียงพันธมิตรนะครับพระถังซัมจั๋งก็เดินไปคารวะพระยูไลปลอม ปีศาจไต้อ๋องก็ให้ลูกน้องเนี่ยจับตัวไว้หงอคงพยายามเข้าต่อสู้แต่ก็เสียท่ามา แต่ในมือมันเนี่ยมีของวิเศษอยู่ก็คือฉาบและถุงย่ามวิเศษครับหงอคงเนี่ยก็ติดแงกในฉาบวิเศษต้องเรียกเทวดามาช่วยเหลือเมื่อเทวดาพยายามช่วยเหลือหงอคงหงอคงก็ตีฉาบทองคำแตกและหนีออกมาได้แต่ก็ยังสู้มันไม่ได้อีกนั่นเองครับเมื่อหงอคงกับเทวดากลุ่มดาวพยายามสู้กับปีศาจตัวนี้ปีศาจตัวนี้ก็ใช้ถุงวิเศษดูดเข้าไปราวกับกระเป๋าเพชรสี่มิติของโดราเอมอนนะถ้าดู The Movie จะรู้นะครับซึ่งเมื่อเทวดาโดนดูดเข้าไปหงอคงก็รีบหนีออกมานับไม่สามารถสู้อะไรกับปีศาจตัวนี้ได้หงอคงเนี่ยก็มีความเศร้าใจมากทันใดนั้นเองพระศรีอริยเมตไตรก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าเด็กตีระฆังของอาตมาแอบลักถุงวิเศษมาและบอกว่าจะช่วยปราบปีศาจตัวนี้ให้หงอคงก็รู้สึกปวดกระบาลนะครับบอกว่าที่แท้ศิษย์ท่านนี่เองที่ก่อเรื่องเดือดร้อนแบบนี้ผู้เลี้ยงดูก็ต้องผิดด้วยงั้นสิพระเมตไตรก็ไม่แก้ตัวอะไรนะครับก็บอกว่าให้หงอคงเนี่ยไปล่อมันออกมาและตนเนี่ยจะแปลงเป็นชายชราเฝ้าสวนแตงโมให้หงอคงก็ไปยั่วปีศาจหน้าถ้ำแบบเยี่ยวๆไอ้ขี้ขลาดออกมาเร็วมาสู้กับเจ้าคนนี้เมื่อปีศาจหลงกลหงอคงก็ไล่ตามมาแต่ว่าหงอคงเนี่ยมาเร็วมากปีศาจตัวนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็คอแห้งแล้วก็ไปเจอกับตาแก่เฝ้าสวนในสวนแตงโมก็เลยบอกว่าขอแตงโมกินหน่อยเพื่อแก้กระหายน้ำชายชราซึ่งคือพระเมตไตรแปลงกายมาก็ให้แตงโมกับมันโดยที่หงอคงเนี่ยแปลงเป็นเมล็ดแตงโมอยู่ข้างในครับเมื่อปีศาจตัวนี้กินแตงโมเข้าไปในท้องแล้วหงอคงก็กลับร่างจากเมล็ดแตงโมแล้วก็อาละวาดในท้องก็ตีลำไส้แบบจอมมารบูครับปีศาจตัวนี้ก็แบบดิ้นทุรนทุรายมากชายชราก็เลยแปลงร่างกลับเป็นพระศรีอริยเมตไตรทำว่าปีศาจตัวนี้รีบคุกเข่าขอขมาข้าผิดไปแล้วข้าจะไม่ทำอีกแล้วแล้วก็ขอร้องให้หงอคงเนี่ยหยุดเถิดข้าผิดไปแล้วพระเมตไตรจึงบอกหงอคงว่าพอได้แล้วมันสำนึกผิดแล้วเมื่อปีศาจอ้าปากหงอคงก็ออกมาจากท้องขณะที่หงอคงจะเอาตะบองตีซ้ำปีศาจตัวนี้ก็โดนดูดเข้าถุงไปส่วนฉาบวิเศษเนี่ยหงอคงตีแตกไปแล้วหงอคงก็เลยฆ่าสมุนปีศาจที่เหลือและก็เอาเศษฉาบทองคำมาคืนให้กับพระเมตไตรครับพระเมตไตรก็เป่าเศษฉาบแล้วก็เหมือนผ้าคลุมกันเวลาครับเศษฉาบที่แตกอยู่ก็กลับสภาพเดิมเทวดาพระถังซัมจั๋งและศิษย์ทั้งสองก็เลยขอบคุณแล้วก็อำลาพระเมตไตรที่เอาศิษย์กลับบ้านครับสรุปคือเรื่องนี้เหตุเกิดเพราะเด็กตีระฆังขโมยถุงย่ามวิเศษของท่านมานะครับก็เลยเดือดร้อนกันหมดเลยหงอคงเนี่ยก็ง่อยมากไม่เจอของวิเศษของพระศรีอริยเมตไตรก็เหมือนข่มนิดๆว่าแค่เด็กตีระฆังมีของวิเศษยังขนาดนี้พระเมตไตรเนี่ยสักขนาดไหนนะครับเป็นการแสดงอภินิหารว่าพระโพธิสัตว์ที่เป็นมิไรพระพุทธเจ้าเนี่ยจะสักขนาดไหนนั่นเองนะครับเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรก็จบลงตรงนี้นะครับเล่ามาซะยาวรู้สึกคอแห้งแล้วก็ต้องขอพักไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดซับกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดในโพสต์ก่อนเป็นข้อความอัปเดตก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ